ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ KMRZ.CH นะครับ วันนี้งบ หกร้อย ทองนะครับผม จะมาตามล่าเออร์ลิง ฮาแลนด์นะครับ ไอ้หนุ่มจอมมารบูครับผม งบ หกร้อย นะครับ โอเคครับ เริ่มกันเลยครับผม อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ดูไอ้ที่ผมเปิดแล้วนะครับ นี่นะครับ ได้เกลือชิบหายเลยครับผม เราโจนะครับ ไม่รู้อ่านถูกอ่านอ่านผิดก็ขออภัยด้วยครับผม ซิเจนโก เดวี่นะครับ เฮนเดอร์สัน มูซิล่านี่ก็พอใช้ได้นะครับ อันนี้ เอ็น ดี ดี ป่ะ ฟูฟาน่า เดวี่ครับ อันสุฟาติ สุฟาตินี่ก็คุ้มอยู่ครับผม กับเดวี่ที่เหลือเกลือครับผม ผมเปิดไปเมื่อเช้านี้ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดร้อยทองครับผม ได้ไม่ได้หาเล่นสักตัวครับผม เดี๋ยวผมมาเติมอีกเมื่อกี้ประมาณสองร้อยบาทครับ มาลองดูครับผม มันจะได้ไม่ได้ครับ รอลุ้นมาพร้อมกันเลยครับผม หกร้อย หาเล่นตัวเดียวครับ มาหน่อยไอ้หนุ่มจอมันบู มาหน่อยไอ้หนุ่ม เอ้ยมาวะไอ้สัตว์ มาวะไอ้เหี้ย มาวะ โอ้ยไอ้เหี้ยนึกว่าจะต้องเยอะกว่านี้ซะแล้ว มาจนได้ไอ้สัตว์เอ้ย ร้อยเดียวครับผม โอ้โหล็อกก่อนล็อกก่อน ว่าจะไม่ได้ซะแล้ว มาจนได้ ที่เหลือก็เก็บครับผม ทองที่เหลือ เพราะว่าตัวที่อยากได้ก็ได้หมดแล้วครับผม ตัวที่ผมอยากได้ในแพ็คนี้ก็มีเดวี่ครับผม เดวี่แล้วก็อันสุฟาติครับผม แล้วก็ฮาแลนด์นะครับ ได้หมดแล้วครับผม มูซิล่าตัวหนึ่งผมก็ได้หมดแล้ว รอเปิดแพ็คเนม่าครับผม เก็บทองไว้ เก็บทองไว้ เดี๋ยวเราจะมาลองอัพให้ดูครับผม ว่ามันใช้กี่ กี่ใบ โอเคผมมีบัตรหนึ่งแสนใบหนึ่ง สี่หมื่นสอง เอาดูสิว่ามันจะเต็มไหม ไม่น่าเต็มครับผม ข้ามเลยแล้วกัน สามเอ็ดครับ มาครับ อีกแสน แสนสองครับ โอ้โห มาจัดอีกครับผม หกใบครับ หกหมื่นแปด เอ้ย หกหมื่นเจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นสองไป โอ้ยังไม่เต็ม บาเอ้ย มา เอาให้หมด หมดละ โอ้โห ไม่เต็มอีก มันสองใบเดียวมา หมดแล้วนี่วะ <laughs> นี่เดียวจะเหลือไว้ทำไมวะ หนึ่งดาวไม่มีครับ หนึ่งสองดาว โอเคครับผม ดูค่าพลังกันนะครับ พลังเวลตัน พลังเวลตันนะครับ Offensive Offensive Awareness นะครับ เก้าสิบแปด Ball Control แปดสิบเจ็ด Dribbling เก้าสิบ นะครับ Tight Possession แปดสิบแปด Low Pass แปดสิบห้า Lofted Pass เจ็ดสิบสาม โอ้โห จบสกอร์ เก้าสิบเก้า เลยนะครับผม ลูกโหม่ง แปดสิบสอง นะครับ แล้วก็อันนี้อะไร place kicking แปลว่าอะไรผมไม่รู้นะครับ แปด แปดสาม แล้วก็ตรงนี้ลูกปั่นปะ ปั่น แปดเอ็ด speed เก้าเก้า นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับผม โอเคครับ ถึงตรงไหนนะครับ speed ใช่ปะ speed เก้าเก้า acceleration นี้ใช่ปะ แปลว่าอะไรไม่รู้นะครับ เก้าเจ็ด kicking power เก้าเก้า นะครับ กระโดด เก้า เก้าเจ็ด ความแข็งแกร่งวะเนี่ย เก้าเก้า นะครับ balance เจ็ดสิบแปด stamina เก้าสอง พอใช้ได้ครับผม เกมรับ เกม เกมรับ หกสาม ball winning เจ็ดสิบ เอ็กซิ อะไรวะ aggression ป่ะ aggression นะ อ่านว่าอะไรไม่รู้นะครับ แปดเก้า แล้วก็ตามนี้เลยครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นให้ดู ดีไหมอืม ก็ขอจบคลิปกันเป็นเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเล่นให้ดูพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็ดึกมากเลยครับผม เที่ยงคืนยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับ พรุ่งนี้ผมทำงานแล้ว เดี๋ยวค่อยเล่นให้ดูพรุ่งนี้นะครับ ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมมากๆเลยครับผม